ข้างบนเปล่า
เอาเฮ้ยเปลี่ยนปืนไม่ได้เอ้า
อุ้ย
ระวัง ไม่ทันหรอกมั้งพี่ยาม
เรียบร้อยทันด้วย
ไปสวยยาม หมดปะ
ระวังสองตัว ล่วงอีกหนึ่ง เจอแล้ว ตัวเดียว
โดนยิงอะไร
อุ้ย อืมเกือบแตกตั้งไอ้วอลไม่ติดเมื่อกี้ ในบ้านในบ้านตัวหนึ่ง
ไปยัง
อุ้ยเจอบาเลต
ข้างหลังยาม
สองคน
ในบ้านในบ้าน
หมดแล้ว ไม่ทันเขาแล้วมั้งนี่พี่ว่า
ข้างในจะเล่นอยู่
พบพบศัตรูแล้ว
ตีหนึ่งพี่ยาม
ไหน
ตีหนึ่งพี่ยาม
ที่หนึ่งเหรอ
ขวา ตีหนึ่ง ตีหนึ่งอะ
มุ่งหน้าไปยังการปลอดภัย ขอปืนก่อนได้ไหมขอปืนก่อนได้ไหมเออไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงเอ้ยไม่ถึงเว้ยวิ่ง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 แล้วหาที่จุก
ลั่น
ได้ปืนแล้ว
เออได้แล้วเหมือนกัน หาที่หลบก่อนเฟียบ
เหลือเอ็น
อะไร
เออปืนไฮไลท์ ได้ปืนไฮไลท์
ไหนละ
ขึ้นให้ไหล
อยู่ไหน
ว่า
วิ่งขึ้นมากันยังสองตัว
ได้ปืนแล้วไม่ต้องห่วง
ยามเรา
ข้างบนเปล่า
เอาเฮ้ยเปลี่ยนปืนไม่ได้เอ้า
อุ้ย
ระวัง
ว่าไงพ่อหนุ่ม
ขอนุ่มบอกสิง
เก็บไว้ แตกหนึ่งข้างบน ข้างล่างว่าไงมีไหม
กำลังลงเหรอ
กระสุนหมด <laughs> ปุ๊บจ๊บปุ๊บตกใจ ใครวะโอ้ยเนาะ ตกใจหมดเลยอ่ะ
เขาคือใคร
โอ้โหเกาะเกาะศูนย์ มันมีสองคนไม่ใช่เหรอ มีรถมา มีรถมาไปแล้ว
บ้านนี้มีคนเก็บของเต็มเลย กระสุนเต็มแล้วยัง
พอเราเข้าไปลานเจ็ด ไปไหนน่ะ ป้าป้าเข้าไปลานเจ็ด เผื่อมีคนอยู่ข้างล่างมาซ้อนพี่หน่อย ฮัลโหล ทีมงานคุณภาพเร็วๆ เดี๋ยวหลัง
กำลังไปยาม
ป้าป้าป้า
ตัวนึงกระสุน
อ๋อตอนนี้ไปออกมีแค่ปืนมีแค่ปืนใครไม่มีปืนไม่มีปืนเลย
เรียกปืนอะไรดี
ยามยาไม่มี
อืมนี่ปืนนี้เลยครับ ไม่มีไอวอลด้วย ไปก่อน มันจะมีคนนะลานเจ็ตเนี่ย
คุณนะพี่อาร์ม
ไปเดี๋ยวไปแลกของก่อนเหรียญเยอะๆ อืมหมวกสามโอเคเท่านี้พอ เอ้าไม่น่าแลกเลย
มุ่งหน้าไปยังเขตปลอดภัย
ไปลงไปลานสเก็ตเรา
เอาอะไรหรือ
ไปเล่นสไลเดอร์มันกดเล่นสไลเดอร์ได้ไหม
ไม่มีนะ
ไม่มีไหม
เฮ้ยแล้วต้อง โอ้พี่อาร์มของอย่างเยอะอะ
ของโคตรเยอะใช่ใช่เมืองนี้ฟูมาก
ไป วิ่งลงไปของอย่างเยอะเยอะจริง
มันเยอะค่ะ
คาคาคาได้ปะ
พี่อยากเล่น Barrett อ่ะมีใครเจอ Barrett เปล่า
โอ้พยายามจะเล่นปืนเดียวครับผม
เอาเหรอ เล่นด้วยไม่ได้ไง หวงเหรอ
ได้ครับ
มีคนข้างนอก
ก็จริงเลย
ไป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 เลยพี่ก็ไปช่วย ข้างล่างสองบนสอง ชุบอยู่ชุบอยู่
แยกเลย
เหนือไปเลยเหนือชุบอยู่นะ
อยู่กับชาไทยแบบฟูแน่นอน
ปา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 เขาชุบอยู่เนี่ย
ใช่ไหมชาไทย
ทันไหมเนี่ย
อยู่
แปดดีกว่าไอ้แปดเป็นโปรด
ไม่น่าทันว่ะพี่ว่า
ไม่ทันหรอกมั้งพี่ยาม
เรียบร้อยทันด้วย
ไม่ดีป่ะพี่ยาม
ว่าไงต้องสาว ไปหรือเปล่าพี่พี่ ไปเราลงข้างล่างทีนี้
นี่
เอาเก็บไปสองแล้วเหรอเนี่ย ครับลองมือได้ไหมพี่โอ้โหลองมือเลยเหรออยากหนึ่งหนึ่ง รอก่อนรอก่อน Wait a minute รอก่อนรอก่อน
ไม่อยู่ โอ้
เมื่อวานก็ทั้ง
พบศัตรูแล้ว
test clan ทั้งหนึ่งหนึ่งไม่ได้เล่นแบบไต่ rank กับ จี สี่ เลย วันนี้ขอเล่นหน่อย ใจเย็นๆใจลุ่มๆไว้วัยรุ่นเอ้ย
ขอยาเด้อ ขอยาเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยชิบะปั๊บปั๊บปั๊บไม่ทันพี่หรอก อยากเล่นคา เอ้ยไม่ใช่คาสิ
ผมไม่อยากให้ เลยอะ
อยากเล่นไอเนี้ยอยากเล่น Barrett อะ เล่น เอ เค ไปก่อนแล้วกัน พอเรา ลงตีเหล็ก
อาม จีหอย
เนี่ยลงกิเลส
มีคนบ้าลงตีเหล็กมีคนบ้า
พี่อาร์พี่อาร์บอกตอนนี้ดูก่อน
ฮะ ไม่ได้ยินอะไรนะไม่ก็ได้ยินเลย
เฮ้ยมีคนไอเหนือระวัง
เฮ้ยโดนอยู่ไหนอะเนี่ยเหนือ ขึ้นเป้า ขึ้นจุดเป้า
เหนือระวัง มันน่าจะเก็บเสียงนะพี่อาม
เดี๋ยว เหรอเดี๋ยวพี่ขึ้นไปหาดูให้
ไม่ ไม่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 มันอยู่มันอยู่กับไอ้
เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว
เจอละเจอละผมเจอละ ว้าว เอาไป เอาพี่อาม
อยู่หลังหลังคอนหลังคอน
เดี๋ยวผมอ้อมให้พี่อามปูให้หน่อย
อยู่ฝั่งนู้นมีอีกตัวนึง
ไหนวะไม่เห็นเลยอ่ะ
โอ้กระเป๋าสามอยู่นี่สองอันเลย มีใครสนใจเปล่า
มามามา
ช่วยด้วย
ที่ไหนอะ
อยู่หลังคอนเทนเนอร์ตีหนึ่ง
เจอละ ไปสวยยาม หมดปะ
ระวังสองตัว ล่วงอีกหนึ่ง เหลือตัวเดียววิ่งชาร์จเลย วิ่งชาร์จเลยครับวิ่งชาร์จเลย พี่เข้าขวา
เห็นละ
เห็นยัง
ยังอ่ะ
ไม่อยู่ในบอเนี่ย
นี่นี่นี่เดี๋ยวไอ้วอลเนี่ย
ใช่ปะ ไม่มีเอ้ยเนี่ยตามจอให้หน่อย
เอาหาย เดี๋ยวพี่จ่อให้เอาว่า
เอาเดี๋ยวผมจะ
ออกมาดิไม่ออกเหรอ
เฮ้ยเอ้ยมันยิงได้มันยิงได้พี่อาร์มอุ้ยที่ใหม่ที่ใหม่มาตามระวัง ที่ใหม่มาเด้อ
ตีนใหม่มาข้างหลัง
ข้างบน เอาเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนเดี๋ยวผมจอดเลยแล้วกัน
จอเลยจอเลย
ยิบ
ใครได้อ่ะเอาผมได้เฉย
ฮัลโหล
ฮัลโหลไปชุบฮัลโหล
พี่เอาเอาบาเลตเนี่ย
ยามเอากอซ่าปะ
หืม
เอากอซ่าไหม
ไม่ครับพี่ไม่เล่นกอซ่า
โอเค
เห็นไหม
ไม่เล่น
กระสุนโอ้โห
เต็ม
พี่อาร์ม
ครับ
บาเลต
บาเลตอยู่ไหน
เดี๋ยวผมไปชุบยาก่อน
อยู่ไหนข้างหลังมีคนชุบอีกโอ้โหจะไปไหนก่อนดีเนี่ย
เดี๋ยวผมชุบเหนือ
โอ้ Barrett Barrett เหรอ มีกระสุนแม่ Barrett โอ้มีหกนัดไม่เอาดีกว่า
มีมีมี
มีแค่หกเองอะ
มัน
อุ้ย
เฮ้ยระวังข้างหลัง
อ๋อ
ข้างหลัง ซ้ายซ้ายมีคนทุบกันอ่ะ ระวังหลังระวังหลัง
บาเลตบาเลต
เจอแล้วเจอแล้ว ระวังข้างบน
มันอยู่ตรงไหนพี่อาร์ม
ไปเรา ไปชุบเพื่อนก่อน
มันอยู่ไหนวะ
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
ผมผมผมจุบเพื่อนแล้ว
เอาชุบแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่ผมจุบแล้ว
ไม่
ระวังข้างบนระวังข้างบน อ้อมได้อ้อมหลบได้หลบ
อ้อมอ้อมอ้อมซ้ายได้พี่อาร์ม
มันอยู่บนเนินอ่ะอยู่บนเขาอ่ะ
พี่อาร์มระวังนะมีคนกันตรงนั้น
ไม่ทันอ่ะแต่อันนี้ไม่ตึง
เออเสียง
ใช่ใช่ไม่ตึง ไม่ตึงสักเกมเลยเนี่ยตั้งแต่เล่นมานั่นแน่
โอ้ตาย
อ้อมขึ้นได้นะ
ไปแล้วมั้งพี่วานข้างบน ไปเราเข้าวง อ้อมไกลหน่อย เสียวโดนตุ๋ยนั่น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 โดนแล้วไง
ใครโดนอ่ะ
ชาไทยโดน
ใครเข้าวง
วิ่งมาวิ่งมารถอยู่นี่คันนึงเร็วๆ
ไปพี่อาร์มผมอ้อมยิงให้
ยิงอยู่ไหนวะไม่เห็น
เมื่อกี้เห็นอยู่อะไรไอ้ชัดไอ้เนี่ย
ปะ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 เข้าวง คนระยะยิงแล้ว
นี่ไม่มี
รถอะ
แก๊งรถซิ่งไปแล้วแก๊งรถซิ่งไปแล้วเอา
หนีกันหมดเลยเหรอวะโอ้
ปะปะปะ
ผมเดี๋ยวผมเช็คในวงให้
รวมกันไว้อยู่รวมกันไว้ อย่าเล่นใครเล่นมันสีเสียว ปะปะไปหาเบอร์สี่ไปหาเค ไปหาเอ เค เค จี
ข้างในข้างในโลกพยายาม
รู้สึกว่ามันวิ่งช้าๆไงไม่รู้ถือดาบท่าเนี้ย ช่วยเป็นนารูโตะเหรอ
อย่าง
มีตู้มีตู้มีตู้
ทำทำเอาซีรีส์มาหรือเปล่า
มีคนบ้าข้างบนมีคนบ้า ไปเรียนตรงไหนดี ไปเดี๋ยวเราต้องได้ไปเรียนทุ่งหญ้าแน่นอน
วันวงเฮ้ยเฮ้ย พี่อาร์มมีคนมีคน
อยู่ไหน
ขับตรงไอ้วอลที่สามสิบ
สามสิบ
น่ะมันมีไอ้วอล
ระวังหลังให้กันด้วยเขายิงกับคนอื่นอยู่เหรอ
ใช่ใช่นั่นน่ะมันเปิดโคโน่อ่ะพี่อาร์ม
เหรอไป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 มาดูลาดราวก่อนไป
ตรง
พบศัตรูแล้ว
ครบขี้หมูแล้ว
มันอยู่ตรงนั่นน่ะสลิงอ่ะพี่อาร์มมันอยู่ตรงสลิง
จ้ากำลังไปจ้า โอ้ยเห็นแล้วไปแล้วเข้าบ้านเข้าบ้านเตรียมตุ๋ย ส่องก่อนเลยไม่เห็นนะคุณ
เราซ้ายดอกไหมพี่อาร์ม
อยู่ไหน
ขวาเอ้ยซ้ายซ้ายมี airdrop เอาไหม
ซ้ายหรือขวา
ซ้ายซ้ายมี
ภาษา
เขาอยู่เขาอยู่โดดเดี่ยวอ่ะซ้ายมี airdrop ตรงกลาง
สรุปซ้ายหรือขวา
ตรงนี้มีเยส มีมีซองพวงด้วย มีไหมอะไรนี่
เจอแล้ว ตัวเดียว เจ็บ บ่อยๆเคยเคยชิน เออเราเล่นอยู่แถวนี้แหละเรา รอรอ เล่นตรงไหนดีวะนั่นไงมีตัว ระวังบนเนินด้วยนะ เอากลายเป็นกล่องซะแล้ว ระวังบนระวังบนเขาดีๆอย่ายืนที่โล่งมากนะ หัวแตกนะ
เอ้
ระวังหลัง
ย
หลังขาดอ่ะ
พี่อาร์ม
<laughs> เอ้ยโอ้ยนั่นไง เหนือไปไหนอ่ะโอ้โหแล้วไปทำอะไรอยู่นั่นคนเดียว ไปไปตู้ชุบตู้ชุบตู้ชุบ
แค่ผมชุบเองผมมี
ตัวตรงนี้
อยู่ไหนครับ ทั้งหน้าทั้งหลังเลยพ่อหนุ่ม
มันอยู่ในบ้านนี่นะ
ไม่มีวอลด้วย
ไปชุบให้
ในบ้านล่วงหนึ่ง ข้างหลังอีก
ผมเห็นละผมเห็นละ
วิ่งชาร์จวิ่งชาร์จตัวเดียว เบอร์สี่มาช่วยพี่หน่อย
ผมไม่ช่วยผมช่วยอะไรพี่อาร์ม เดี๋ยวผมจะเป็นกำลังใจให้
อยู่แถวนี้แหละ
มันมันอยู่ข้างหลังฟางนะพี่อาร์ม
ทำไมทำไมทำไม่โดนอยู่วะ
ไม่เห็น ไปไหนแล้วไม่รู้ อ้อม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 
ถามจริงเล่นอะไรไม่โดนยิงอะไร
อุ้ย อืมเกือบแตกตั้งไอ้วอลไม่ติดเมื่อกี้ ป่าเอ้ย
เฮ้ยมีคนมีคนโดนใหม่มีคนโดนใหม่
เอ้ยวงบีบ
ใครมีสโคปบ้าง
กระสุนไม่กลัวกลัววงอย่างเดียวตอนนี้ ระวังบนเขานะ มีเปล่า พ่อหนุ่มเพิ่งเกิดเหรอ เฮ้ยเหลือสามคน ไปชุบเพื่อนได้ไหมเนี่ย ทันเบ้าชุบเพื่อนทันเบ้าข้างหลังมี ในบ้านในบ้านตัวหนึ่ง ในบ้านไม่มีปืนน่าจะมีแล้วแต่ตอนนี้
ไปยัง
อุ้ยเจอบาเลต
หลังยาม
สองคน
ในบ้าน
หมดแล้ว มีบาเลตตัวหนึ่งอยู่บนเขา มาฝั่งเอา ที่หนึ่งเฉย
We do it big and we do it however we like. This how it was made for the real. I swear to God that I'm serious. Me and my team, we be ready, we shooting to kill.